สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคน สวัสดีหลายๆ ตอนนี้เราอยู่ไต้หวันนะครับผม แล้วก็อันนี้คือ มี มีหยังแหน่เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง พี่สาเพิ่นเอามาให้ อันนี้ก็สิเป็นข้าว พี่สานะครับ ขอบพระคุณพี่สาด้วยนะครับ เป็นเพิ่นเป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพอยู่ไต้หวัน เพิ่นก็เลย ฮือหอมแล้วเดะบัดนี้
อืม
หอมล่ะ
อืม
สิเป็นหยังพี่น้อง มาฟัง มาฟัง มาเบิ่ง หอมล่ะ
ว้าว
หอมล่ะ เดี๋ยวสิเอิ้นทีมงานเรามาเอา ไปกินนำมันหลาย แม่นหยังน้อนี่เนาะ เพิ่นเอาหยังมาให้นี่เบิ่งก่อนนะ
แกะเบิ่งดู
โอ้ย ตำบักถั่วตั่วนี่
เอาส้มตำ
โอ้ อั่น ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง
มีนี่แหละแนวคิดฮอด
นี่บักหุ่ง อ๋อ น้ำมันก็สิมีต่างหากตั่วนี่ อ๋อ เพิ่นบ่ได้ชงมา เพิ่นบ่ได้ตำมา เพิ่นให้มาเทสมเอา
อืมท่านได้คลุก ท่านได้ซั่ว
อืม ทันได้ซั่ว ตำบักหุ่งพี่น้อง กับอั่น อิหยังนี่ โอ้ นี่ก็สิเป็นไก่ทอดบ่จักดอกนี่
อ๋อนี่เมนูไก่ย่างส้มตำเนาะ
เออ โอ้ย ขอบพระคุณมากมากเด้อครับนี่
ขอบคุณครับ
อิหยังนี่ โอ้
โอ้
ต้มไก่ บ่แม่นเด้อ
แม่นอยู่ติต้มยำกุ้งวะ
ต้มยำกุ้งล่ะมั้ง อิหยังน้อนี่ โอ้ ข้าวไข่ดาว
ข้าวไข่ดาว
อืม เดี๋ยวสิแกะสู่ฟัง เพิ่นว่าเจ้านี้แซ่บคักว่าซั้น อยู่ อั่น ไต้หวัน
ไทเปไทเป
เป็นเป็นเพิ่นเป็นคนไทยเพิ่นมาเปิด อยู่ไต้หวัน มีถ้วยจานบ่นี่ เดี๋ยวก่อน มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิเอิ้นทีมงานโตเกียวมากินนำกันเด้อบัดนี้ โอ้ เพิ่นซื้อจานมาให้เลยตั่วนี้ อื้อ ได้แค่ นี่ นี่ผมก็สิราดด้วยน้ำที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จมา เออ ได้กินตำบักหุ่งล่ะ พี่น้องเอ้ย สมใจอยาก
ว้า
มาไกลปานใดก็ได้กินตำบักหุ่งคือเก่า
อื้อหือ
โอ้ คือหอมแท้วะ
เตะจมูกมาก
เอ้า เดี๋ยวผมสิเอิ้นอั่นทีมงานเรามาเอาไปกิน เดี๋ยวชิมก่อน อืม
อืมกรอบกรอบ
คืออะไร
กรอบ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 
มาแล้วมากันก่อนเด้อเดี๋ยวผมอยากกินข้าวก่อนนะครับพี่น้องหลายแห้ง
ว้าว
ก็สิมีน้ำน้ำอีกสิบห้าแก้วมาอีก
อ่า
น้ำชานมชานมชานมไข่มุกที่นี่ขึ้นชื่อมาก เป็นชานมไข่มุกที่ต้นตำรับ
จะนมตัวไต้หวัน
ของโลก
อืม
ของโลกใบนี้เลยคือชานมไต้หวันเกิดจากไต้หวันนี่แหละชานมไข่มุก ขอบคุณพี่สามากๆนะครับผมเอาละครับผมกินข้าวก็ได้ขอบคุณอะไรครับ
ขอบคุณครับอู้